ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย สวัสดีค่ะพี่อายค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปานค่ะ
วันนี้พวกพี่สองคนจะพาน้องๆมาต่อวงจรโดยการประยุกต์เอาโคกาโยเกะแล้วก็อันดงมาต่อวงจรเป็นระบบ Autonomation นั่นเองค่ะ
วันนี้พี่อายจะพาน้องๆไปต่อวงจรแบบไหนคะ
เป็นการนับจำนวนค่ะพี่ปาน
ดังนั้นพี่ป่านอยากรู้แล้วสิคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
งั้นพวกเราไปเริ่มต่อวงจรกันเลยค่ะ ไปกันเลย
กันเล ย
การต่อวงจรเซ็นเซอร์สำหรับนับจำนวนสินค้าเป็นชิ้นๆ และนับจำนวนสินค้าเป็นชุด สำหรับการต่อวงจรนี้เราได้นำเอา Arduino มาประยุกต์ใช้ในการต่อวงจรนี้ด้วย ซึ่งหลักการทำงานของ Arduino นะคะ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ไฟล์ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ
สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการต่อวงจรนะคะ อันดับแรกบอร์ด Arduino Uno ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของวงจร ตามคำสั่งโปรแกรม Arduino IDE ที่เราได้เขียนโปรแกรมลงไป ต่อไปอันดับ 2 เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดสำหรับตรวจจับวัตถุนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุ 3 นะคะ เป็นโมดูล 7 Segment 4 หลักนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์เป็นตัวเลขออกมาค่ะ 4 นะคะ Servo Motor Tower Pro SG90 นะคะ มีหน้าที่ในการขับหมุนเพลาของมอเตอร์เพื่อส่งกำลังในการควบคุมทิศทางการหมุนของมอเตอร์ได้ค่ะ 5 นะคะ สาย USB นะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างคอมพิวเตอร์กับบอร์ด Arduino ค่ะ และยังเป็นได้ทั้งแหล่งจ่ายไฟให้กับบอร์ด Arduino ค่ะ 6 สายไฟ jumper เป็นตัวส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ให้ทำงานได้ 7 เบสบอร์ดนะคะ เป็นบอร์ดที่ใช้ในการทดลองต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็ไปต่อวงจรกันเลย
นี่เป็นแผนผังวงจรสำหรับการรายงานความคืบหน้าของการนับจำนวนสินค้าแบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งหลักการทำงานก็คือก็จะเริ่มจากที่ อินฟราเรดเซนเซอร์นะคะ สามารถตรวจจับเจอวัตถุได้ก็จะส่งสัญญาณมาที่บอร์ด Arduino บอร์ด Arduino ก็จะส่งสัญญาณการ ควบคุมการนับจำนวนไปที่ Seven Segment เพื่อแสดงผลการนับจำนวน เมื่อ Seven Segment แสดงผลการนับจำนวนออกมาได้ ก็จะส่งสัญญาณกลับมาที่บอร์ด Arduino แล้วก็จะส่งสัญญาณไปควบคุมการหมุนของมอเตอร์อีกทีหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาต่อวงจรกันนะคะ อันดับแรกเป็นเซนเซอร์ตรวจจับวัตถุ โดยใช้แสงอินฟราเรด
โดยการต่อขา out ของเซนเซอร์ เข้าไปที่ขาที่ 4 ของ บอร์ด Arduino ต่อขา ground ของเซนเซอร์ เข้าไปที่ ขาลบของบิลบอร์ด ต่อขา VCC ของเซนเซอร์ เข้าไปที่ขาบวกของบิลบอร์ด
ต่อไปเป็น Seven Segment 4 หลักนะคะ
โดยต่อขา C LK ของ Seven Segment ต่อเข้าไปที่ขาที่ 3 ของบอร์ด Arduino ต่อขา DIO ของ โมดูล เข้ากับขาที่ 2 ของบอร์ด Arduino ต่อขา VCC ของโมดูล เข้าไปที่ ขั้วบวกของบิลบอร์ด และต่อขา ground ของ โมดูล เข้าไปที่ ขาลบของบิลบอร์ด ต่อไปเป็นเซอร์โวมอเตอร์ โดยการต่อขา เพิ่มออกมาแบบนี้ โดย เส้นสีส้มของเซอร์โวมอเตอร์ต่อเข้ากับขาที่ 13 ของบอร์ด Arduino เส้นสีแดงของเซอร์โวมอเตอร์ต่อเข้ากับขั้วบวกของ บิลบอร์ด และสายสีน้ำตาลต่อเข้ากับขั้วลบของบิลบอร์ด
หลังจากนั้นทำการต่อ ขั้วบวกของบิลบอร์ด เข้ากับขา 5 โวลต์ของบอร์ด Arduino ต่อขั้วลบของบิลบอร์ด เข้ากับขา ground ของบอร์ด Arduino และต่อมาก็ทำการต่อสาย USB เข้ากับ บอร์ด Arduino เพื่อเป็นการอัปโหลดโค้ดลงบนบอร์ด Arduino และเป็นแหล่ง จ่ายไฟให้กับระบบวงจร
เมื่อเราทำการต่อวงจรเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปติดตั้งแบบนี้ค่ะ โดยจะทำการติดตั้งเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ตรวจจับวัตถุได้ โดยสามารถตรวจจับวัตถุได้ในระยะ 2-30 เซนติเมตรค่ะ แล้วสามารถปรับได้ที่ปุ่มตรงด้านนี้ค่ะ
อันดับแรกนะคะให้ทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา ซึ่งโปรแกรม Arduino IDE นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ทำการลบคำสั่งออกให้หมดหรือพิมพ์ต่อเลยก็ได้ ซึ่งพี่ได้ทำการพิมพ์โค้ดคำสั่งของการนับจำนวนเอาไว้แล้ว ซึ่งสามารถดาวน์โหลดโค้ดคำสั่งนี้ได้ที่ใต้ด้านล่างคลิป เมื่อเราทำการพิมพ์โค้ดคำสั่งลงไปในโปรแกรมแล้วนะคะ เราจะต้องทำการตรวจสอบโค้ดคำสั่ง ว่ามีความถูกต้องหรือไม่ โดยกดไปที่ Verify เมื่อทำการตรวจสอบโค้ดคำสั่งแล้ว เมื่อไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ ก็จะขึ้นข้อความ Done Compiling ต่อมาเราจะต้องทำการอัปโหลดโค้ดคำสั่งนี้ลงไปในบอร์ด Arduino ก่อนที่เราจะทำการอัปโหลด เราจะต้องทำการเลือก บอร์ดของ Arduino ที่เราต้องการใช้โดยไปที่ Tool แล้วก็บอร์ด แล้วก็เลือกชนิดของบอร์ดที่เราต้องการคือบอร์ด Arduino Uno หลังจากนั้นทำการเลือกหมายเลข COM port ของบอร์ด โดยไปที่ Tool ไปที่ Port แล้วก็เลือกพอร์ต COM หมายเลขที่เราต้องการนั่นก็คือ COM 4 หลังจากนั้นทำการคลิกที่ปุ่มอัปโหลด เพื่อทำการอัปโหลดโค้ดคำสั่งสู่บอร์ด Arduino โดยผ่านทางสาย USB เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อความ Done Uploading หรือจะมีไฟกระพริบที่บอร์ด Arduino ทุกๆ 1,000 ms หรือทุกๆ 1 วินาทีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของโค้ดคำสั่งแต่ละบรรทัดนะคะ ว่าจะมีหลักการในการสั่งงานของการทำงานยังไง
อันดับแรก include tm1637 display.h และ include servo.h ซึ่งเป็นการเรียกใช้งานไลบรารีจากไฟล์ tm1637 display.h และ servo.h เพื่อเรียกใช้งานฟังก์ชันในไฟล์ชนิดนี้ ในโปรแกรม Arduino ต่อไปเป็น define clk3 เป็นการกำหนดชื่อของขา clk ต่อเข้ากับขาที่ 3 ของบอร์ด Arduino define dio2 เป็นการกำหนดขาที่ชื่อ dio ต่อเข้ากับขาที่ 2 ของบอร์ด Arduino define out sensor 4 เป็นการกำหนดขาของ out sensor ต่อเข้ากับขาที่ 4 ของบอร์ด Arduino define servo 13 เป็นการกำหนดขาต่อของ servo motor ต่อเข้ากับขาที่ 13 ของบอร์ด Arduino ต่อไป tm1637 display display clk dio ซึ่งเป็นการเริ่มใช้งานไลบรารีจากไฟล์ tm1637 display โดยแสดงออกที่ขา clk และ dio ต่อไป int i ซึ่งเป็นประกาศตัวแปรค่า i ให้เก็บอยู่ในรูปของเลขจำนวนเต็ม Servo myServo ซึ่งเป็นการประกาศตัวแปร servo ให้เป็นชื่อ myServo Void Setup ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เริ่มการทำงานของคำสั่ง และจะทำงานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยมีคำสั่งคือ Pin mode out sensor input นั่นก็คือเป็นการกำหนดขาของ out sensor ให้อยู่ในโหมดของการทำงาน input Pin mode servo output ซึ่งเป็นการกำหนดขาของ servo ให้อยู่ในโหมดของการทำงาน output My Servo Attach 13 ซึ่งเป็นการกำหนดขาต่อของ Servo Motor ให้ต่อเข้ากับขาที่ 13 ของบอร์ด Arduino Void Loop เป็นฟังก์ชันการทำงานที่เริ่มทำงานเมื่อฟังก์ชันของ Setup ทำงานเสร็จ และต้องการให้คำสั่งของการทำงานเกิดการทำงานวนซ้ำวนลูปไปเรื่อยๆ โดยมีเงื่อนไขคำสั่งคือ If digital read out sensor เท่ากับ high ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราอ่านค่าจากขาของ out sensor มีสถานะเป็น high While digital read out sensor เท่ากับ high และในขณะที่เราอ่านค่าจากขาสถานะของเซนเซอร์มีสถานะเป็น high เราจะทำการเพิ่มค่าตัวแปร i ขึ้น 1 จำนวน
Display print i ให้แสดงค่า i ออกทางหน้าจอ 7 segment 4 หลัก หน่วงเวลาไว้ที่ 1000 ms หรือ 1 วินาที และอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ if i หาร 10 เท่ากับ 0 นั่นก็หมายถึงว่าถ้าค่า i มีค่าเท่ากับ 10 หารลงตัว Servo Motor ก็จะหมุนไปที่ 90 องศา เป็นเวลา 1 วินาที แต่ถ้ามีค่าเท่ากับตรงข้ามนั่นคือ i หาร 10 ไม่ลงตัว Servo Motor ก็จะหมุนไปที่ 0 องศา โดย delay อยู่ที่ 1 วินาที
เห็นไหมคะว่าระบบ Automation เนี่ยเจ๋งขนาดไหน เพราะว่ามีทั้งสัญญาณไฟเตือนสถานะการผลิต แล้วก็ยังมีตัวกั้นที่จะช่วยทำให้เราสามารถนับจำนวนได้เท่ากันในทุกๆ ครั้งไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ารายการผลิตนั้นนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีพี่พนักงาน หรือว่ามีจำนวนพี่พนักงานให้น้อยที่สุดในการควบคุมกระบวนการผลิตนะคะ
น้องๆ สามารถนำวิธีนี้ไปช่วยในการนับสินค้าจำนวนมากๆ แล้วก็นับจำนวนเป็นชุดได้นะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั่นเอง
และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้ว น้องๆอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้พวกพี่ด้วยนะคะ วันนี้พวกพี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย